สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในหน่วยที่2เรื่องการคูณเศษส่วนและจำนวนคละค่ะนักเรียนยังจำภาพนี้ได้ไหมคะภาพนี้ก็คือภาพที่ครูได้ให้นักเรียนดูไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมที่เราเห็นนะคะก็คือ ทั้งหมดที่เราจะได้เรียนกันในหน่วยที่2นะคะซึ่งในวันนี้เราก็ยังคงอยู่กัน ในเรื่องของ
เศษส่วนของจำนวนนับค่ะ
แต่ EP นี้เป็น EP ที่2ต่อจาก EP แรกนะคะ ซึ่งใน EP แรกนั้นครูได้สอนวิธีการหาค่าเศษส่วนของจำนวนนับจากรูปภาพกันไปแล้วสำหรับใน EP นี้เราไปดูกันค่ะว่าครูจะมีวิธีอะไรมาสอนนักเรียนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจะมาสอนการหาค่า เศษส่วนของจำนวนนับจากแท่งบาร์หรือเราจะเรียกว่า bar model ก็ได้ค่ะ แท่งบาร์นะคะ จะเป็นแท่งแบบจำลองนะคะแสดงจำนวนนับทั้งหมดเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ จากโจทย์บอกว่า เศษ2ส่วน3ของ12มีค่าเท่าใดนะคะเราก็จะวาดแท่งบาร์ออกมาแบบนี้แท่งบาร์ก็เป็นแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแบบนี้นะคะซึ่งแท่งบาร์1แท่งนี้นะคะจะเทียบได้กับจำนวนทั้งหมดซึ่งในข้อนี้จำนวนทั้งหมดคือ12แบบนี้นะคะความยาวของแท่งบาร์ทั้งหมดจากนั้นค่ะเศษ2ส่วน3หมายถึง จำนวนทั้งหมดเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันแบบนี้นะคะ แล้วโจทย์ต้องการทราบกี่ส่วนคะนักเรียน โจทย์ต้องการทราบเพียงแค่2ส่วนว่า2ส่วน3ของ12เป็นจำนวนเท่าใดนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนั่นเอง เราก็ระบายสี2ส่วนแบบนี้ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือส่วนที่เราระบายสี นะคะจากนั้นเราก็ไปดูวิธีการนะคะว่า อันดับแรกเลยเนี่ย แท่งบาร์3ส่วนเนี่ยเทียบเท่ากับจำนวนทั้งหมด12นะคะหลังจากนั้นเราต้องไปหาว่า1ส่วนเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะคะจากจำนวนทั้งหมด12แบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันก็คือการแบ่งเท่าๆกันก็คือการหารนั่นเองนะคะก็คือเอา12ไปหารกับ3ส่วนเราก็จะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะ12หาร3เท่ากับ4ค่ะจากนั้น เราก็สรุปได้ว่า ในแท่งบาร์นี้ทั้งหมดแบ่งออกเป็น3ส่วนโดยแต่ละส่วนนั้นมีค่าเท่ากับ4ค่ะ ในโจทย์ข้อนี้ต้องการทราบว่า2ส่วนมีค่าเท่าไหร่ เราก็เอา4มาบวก4ก็ได้นะคะใช่ไหมคะเราต้องการทราบ2ส่วนหรือเราจะเอา2มาคูณกับ4ก็ได้คือ2ส่วนคูณกับส่วนละ4นะคะก็จะได้ค่าเท่ากับ8นั่นเองสรุปได้ว่าเศษ2ส่วน3ของ12ก็มีค่าเท่ากับ8ค่ะ ค่ะต่อไปเราไปดูโจทย์ต่อไปกันเลยนะคะ จากโจทย์ถามว่าเศษ3ส่วน4ของ20มีค่าเท่าไหร่ นะคะขั้นตอนแรกเราก็ วาดแท่งบาร์ออกมาแบบนี้เลยค่ะซึ่งแท่งบาร์1แท่งมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะแท่งบาร์1แท่งมีค่าเท่ากับ20เพราะแท่งบาร์1แท่งจะแสดงจำนวนทั้งหมดนะคะซึ่งจำนวนทั้งหมดนั้นเท่ากับ20จากนั้นค่ะ เราก็นำ20มาแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันเพราะโจทย์บอกว่าเศษ3ส่วน4แสดงว่าเราแบ่งออก เป็น4ส่วนนะคะส่วน4ก็คือแบ่งออกเป็น4ส่วนนั่นเองนะคะแต่ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือ3ส่วนจาก4ส่วนถูกไหมคะเศษ3ส่วน4ก็แปลว่า3ส่วนจาก4ส่วนที่โจทย์สนใจและอยากจะทราบ ว่าคือค่ามันคือเท่าไหร่เราก็ระบายสี3ส่วนรอไว้แบบนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะจากนั้นเราก็จะต้องไปหา ค่าของแต่ละส่วนที่แบ่งออกมาถูกไหมคะจำนวน4ส่วนเท่ากับจำนวนทั้งหมดก็คือ20นะจากนั้นเราต้องไปหาว่า1ส่วนเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เมื่อจำนวนทั้งหมดคือ20เรา จะต้องแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะเพื่อที่จะได้ทราบว่า1ส่วนนั้นเท่าไหร่นะคะเราก็เอาไปหารกับ4เลยค่ะ จากนั้นเราก็4หาร20หาร4ได้เท่ากับ5ค่ะ สรุปได้ว่า แท่งบาร์แท่งนี้นะคะถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันซึ่งแต่ละส่วนนั้นมีค่าเท่ากับ5นั่นเองนะคะสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือ3ส่วน คิดเป็นจำนวนเท่าใด นะคะแบบนี้จริงๆเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะเราจะเอาแต่ละส่วนมาบวกกันก็ได้นะคะทุกส่วนมีส่วนเท่ากับ5แล้วก็เอา5บวก5บวก5ก็ได้นะคะแต่ถ้าเราจะนำไปเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณก็ได้ว่า ถ้าเราอยากรู้ว่า3ส่วนเท่ากับเท่าไหร่เราก็เอา3ส่วนไปคูณกับ5นะคะเราก็จะได้ว่า3ส่วนนั้นเท่ากับ15นั่นเองค่ะ เราก็มาสรุปคำตอบได้เลยนะคะว่าเศษ3ส่วน4ของ20นั้นมีค่าเท่ากับ15ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมา ดูวิธีการหาค่าเศษส่วนของจำนวนนับโดยไม่ใช้แท่งบาร์หรือไม่ใช้รูปภาพนะคะ ก็คือคิดในใจเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ เศษ3ส่วน5ของ10มีค่าเท่าใด มาดูวิธีทำกันนะคะ เราต้องรู้ก่อนเลยว่า จำนวนทั้งหมดคือ10และถูกแบ่งออกเป็น5ส่วนเท่าๆกันนะคะ เราก็เอาแสดงว่า5ส่วนเท่ากับ10นะคะ จากนั้นเราก็ต้องมาดูว่า1ส่วนเป็นเท่าใด นักเรียนก็อาจจะคิดภาพแท่งบาร์ตามไปในใจก็ได้นะคะ1ส่วนก็จะมีค่าเท่ากับ นำจำนวนทั้งหมดค่ะ ไปหารกับจำนวนส่วนที่เราแบ่งก็คือ5ส่วน 10 หาร 5 ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะ 10 หาร 5 ก็ได้ 2 นั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามเราก็คือ แล้ว 3 ส่วนล่ะ เท่ากับเท่าใดนะคะ ก็ถ้า1ส่วนเป็น 2 2ส่วนก็ต้องเป็น 4 และ 3 ส่วนก็ต้องเป็น 6 นั่นเอง ถูกไหมคะ ถ้าเราไม่นำไปบวกกัน เราก็มานำมาคูณกัน เอา 3 ส่วนไปคูณส่วนละ 2 ก็จะได้ค่าเท่ากับ 6 นั่นเอง สรุปคำตอบของเรานะคะ เศษ3ส่วน5ของ10ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ 6 ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ไม่ยากเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ โจทย์ข้อนี้บอกว่า4ส่วน9ของ27มีค่าเท่าใด เราก็ต้องรู้ก่อนเลยว่าจำนวนทั้งหมดเป็นเท่าใดคะนักเรียน จำนวนทั้งหมดคือ27ค่ะ27ต้องถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะนักเรียนคะ9ส่วนแสดงว่า9ส่วนนั้นเท่ากับ27แบบนี้นั่นเองนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องไปหาว่า1ส่วนเท่ากับเท่าไหร่นะคะ1ส่วนเท่ากับเท่าไหร่เราจะรู้ได้ยังไง เราต้องเอาจำนวนทั้งหมดตั้งค่ะ แล้วก็หารด้วยตัวส่วนนะคะจำนวนส่วนก็คือ9ส่วนแบบนี้ นะ จากนั้น27หาร9ได้เท่าไหร่คะ ถ้านักเรียนคูณหารเลขไม่ค่อยเป็นนะคะ นักเรียนก็คูณ เอาท่องแม่9ก็ได้ค่ะ เราก็ท่องแม่9 1 9 9 2 18 9 3 เป็น27แสดงว่า27หาร9ได้เท่ากับ3นั่นเองนะคะ จากนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือ แล้ว4ส่วนจะมีค่าเท่าใดนะคะ นี่ค่ะ4ส่วนมีค่าเท่าใด4ส่วนก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วนเท่ากับ3ใช่ไหมคะ ถ้า4ส่วนเท่ากับเท่าไหร่เราก็เอา3บวกกัน4ครั้ง หรือเอา3ไปคูณ4นั่นเอง4คูณ3 3คูณ4ก็ได้ค่าเท่ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ4คูณ3เท่ากับ เท่าไหร่คะ 12 ค่ะ เราสรุปคำตอบเราได้หรือยังคะแบบนี้ ได้แล้วนะคะว่าเศษ4ส่วน9ของ 27 มีค่าเท่ากับ 12 นั่นเอง ง่ายไหมคะนักเรียน ง่ายนะคะ ก็ถ้าเกิดว่านักเรียนดูคลิปแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจนักเรียนก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนได้ หรือจะไปเปิดดู YouTube เพื่อศึกษาคลิปอื่นๆก็ได้ค่ะ หรือถ้ายังไม่เข้าใจจริงๆ นักเรียนก็สามารถที่จะ ทักมาหาครูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ ทักมาถามได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ